ระยะเวลา แปดสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมา บรรพบุรุษของพวกเราได้ทำการก่อตั้งประเทศใหม่ขึ้นที่นี่ในทวีปนี้โดยยึดมั่นหลักการเสรีภาพที่ว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมามีความเท่าเทียมกัน ขณะนี้เราได้ก้าวเข้าสู่สงครามกลางเมืองครั้งใหญ่เป็นเครื่องทดสอบว่าประเทศที่เพิ่งเกิดขึ้นใหม่และชาติที่ยึดมั่นหลักการดังกล่าวจะยืนยาวต่อไปหรือไม่ เราท่านทั้งหลายผู้ซึ่งยังมีชีวิตมีหน้าที่อุทิศตนเพื่อสืบทอดภารกิจที่ยังไม่เสร็จสิ้น ซึ่งทหารกล้าผู้เสียสละเริ่มต้นไว้ เราต้องอุทิศตนให้กับภารกิจอันยิ่งใหญ่ ที่อยู่ตรงหน้าเราเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชน เราต้องเพิ่มความคารวะให้แก่หลักการอันยิ่งใหญ่ซึ่งท่านเหล่านั้น สละทุกสิ่งกระทั่งลมหายใจสุดท้ายเพื่อปกป้อง เราท่านทั้งหลายจะต้องมิให้ผู้วายชน ต้องสละชีพโดยสูญเปล่า เราต้องให้ประเทศนี้ได้ถือกำเนิด อิสรภาพอีกครั้งภายใต้พระเป็นเจ้า รวมทั้งรัฐบาลของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน จะต้องไม่สูญหายไปจากโลกนี้
แล้วคนอิสราเอลก็ร้องทูลถึงพระเจ้า เพราะว่ากษัตริย์ยาบินมีรถรบเหล็กเก้าร้อยคัน และได้บีบบังคับคนอิสราเอลอย่างร้ายถึงยี่สิบปี คราวนั้นผู้เผยพระวจนะหญิงคนหนึ่งชื่อเดโบรา ภรรยาของลัปปิโดท เป็นผู้วินิจฉัยคนอิสราเอลสมัยนั้น นางเคยนั่งอยู่ใต้ต้นอินทผลัมเดโบรา ที่อยู่ระหว่างรามาและเบธเอลในแดนเทือกเขาเอฟราอิม และคนอิสราเอลก็มาหานางที่นั่นเพื่อให้ชำระความ นางใช้คนไปเรียกบารากบุตรอาบีโนอัมให้มาจากเคเดชในนัฟทาลีและกล่าวแก่เขาว่า พระเยโฮวาห์พระเจ้าของอิสราเอลมิได้ทรงบัญชาท่านหรือว่า ไปสิรวมพลไว้ที่ภูเขาทาโบร์ จงเกณฑ์จากเผ่านัฟทาลีและเผ่าเศบูลุนหนึ่งหมื่นคน และเราจะชักนำสิเสราแม่ทัพของยาบินให้มาพบกับเจ้าที่แม่น้ำคีโชน พร้อมกับรถรบและกองทหารของเขา และเราจะมอบเขาไว้ในมือของเจ้า บาราจึงตอบนางว่า ถ้าแม้นางไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะไป ถ้าแม้นางไม่ไปกับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ไม่ไป นางจึงตอบว่า ฉันจะไปกับท่านแน่ แต่ว่าทางที่ท่านไปนั้นจะไม่นำท่านไปถึงศักดิ์ศรี เพราะว่าพระเจ้าจะขายสิเสราไว้ในมือของหญิงคนหนึ่ง แล้วนางเดโบราก็ลุกขึ้นไปกับบาราถึงเมืองเคเดช บาราจึงเรียกเศบูลุนกับนัฟทาลีให้ไปที่เคเดช มีคนหนึ่งหมื่นเดินตามขึ้นไป และนางเดโบราก็ไปด้วย พระเจ้าทรงกระทำให้สีเสราพร้อมกับรถรบทั้งสิ้นของท่าน และกองทัพทั้งหมดของท่าน แตกตื่นพ่ายแพ้ด้วยคมดาบต่อหน้าบาราก แล้วสิเสราก็ลงจากรถรบวิ่งหนีไป และบารากได้ไล่ติดตามรถรบทั้งหลาย และกองทัพไปจนถึงฮาโรเชตฮาโกยิม และกองทัพของสิเสราก็ล้มตายด้วยคมดาบไม่เหลือสักคนเดียว
เดโบรานั้นได้ให้กำลังใจกับคนอิสราเอลในการติดตามพระเจ้า สมัยนั้นอิสราเอลอยู่ในความทุกข์ยากถึง ยี่สิบ ปี อยู่ในความยากลำบาก จนเดโบรานั้นได้เข้ามาช่วยพลิกประวัติศาสตร์ของอิสราเอล คือทำให้คนอิสราเอลนั้นสามารถอยู่อย่างสงบและมีความสุขยาวนานถึง สี่สิบ ปี นี่คือฝีมือของเดโบรา สังคมมักมีคำกล่าวมากมายที่สะท้อนให้เราเห็นว่าเราจะเป็นแบบไหน บอกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ และข้าพเจ้าอยากจะต่ออีกด้วยอีกประโยคหนึ่งว่า ถ้าสถานการณ์เนี่ยสร้างวีรบุรุษ หรือสถานการณ์อาจจะสร้างมหาโจรก็ได้ ก็คือหมายความว่าในทุกเหตุการณ์เนี่ยเราจะเป็นวีรบุรุษ หรือเราจะเป็นมหาโจรก็ได้ เราต้องเลือก เดโบราได้เลือกที่จะเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ พี่น้องช่วยบอกคนข้างๆว่าข้าพเจ้าเลือกเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ เดโบรานั้นมีตำแหน่งสูง เป็นผู้วินิจฉัย เป็นตำแหน่งที่สูงในบทบาทในเวลานั้น แต่ว่าเขานั้นไม่ได้อยู่บนหอคอยงาช้าง ในประการที่หนึ่งก็คือ ห่วงใยงานของพระเจ้าทันที อยู่ในผู้วินิจฉัยบทที่สี่ ข้อสี่ถึงข้อห้า เวลานั้นเป็นเวลาที่คนอิสราเอลอยู่ในความทุกข์ยาก และเดโบราเองนั้นได้ทำหน้าที่ที่จะเป็นเสียงของพระเจ้า เป็นผู้ที่ให้ทิศทางกับคนที่อยู่ในความทุกข์ยากนั้นอย่างมากมาย พระเจ้านั้นได้เรียกเดโบราให้ตอบสนองที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หลายครั้งเราเห็นปัญหา หลายครั้งเราเผชิญกับเหตุการณ์หลายอย่าง เห็นคนอื่นอยู่ในเหตุการณ์หลายอย่าง หรืองานของพระเจ้าอยู่ในเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง และเราทำอย่างไร เดโบรานั้นได้เห็นนะคะและพระเจ้าได้เรียกเขาหนุนใจเขาผ่านจิตใจจนเห็นเหตุการณ์แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าอยู่นิ่งๆไม่ได้ ต้องตอบสนองห่วงใยงานของพระเจ้าต้องแสดงออกเป็นการตอบสนองทันที ขอคิดดูก่อนแต่เดโบรานั้นตอบสนองทันทีเวลานั้นอิสราเอลไม่มีผู้นำเจ้าเรียกเดโบราให้ห่วงใยงานพระเจ้าเนี่ยผ่านการกดขี่ข่มเหงวันนี้พระเจ้าอาจจะเรียกท่านเพื่อให้ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นหลายครั้งการตอบสนองห่วงใยงานของพระเจ้านั้นต้องแสดงออกเป็นการกระทำเธอเปิดโอกาสให้คนมาร้องทุกข์อยู่ในข้อห้าสถานที่ก็คือใต้ต้นอินทผลัมทั้งร้อนทั้งอาจจะลำบากมากก็ยินดีตอบสนองชื่อของเดโบราแปลว่าผึ้งที่มีประโยชน์ฮันนี่บีผึ้งที่หาน้ำหวานเพราะฉะนั้นเดโบรานั้นเป็นผึ้งที่มีประโยชน์เชื่อว่าเราทั้งหลายเมื่ออยู่ในการติดตามพระเจ้าเราจะเป็นคนหนึ่งที่มีประโยชน์ที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่ออาณาจักรพระเจ้าคนที่ห่วงใยงานพระเจ้านั้นจะกระตือรือร้นฟื้นฟูอยู่เสมอเดโบรานั้นแสดงอาการอย่างชัดเจนเมื่อคนนั้นมาขอความช่วยเหลือนะคะกระตือรือร้นเอาใจใส่นะไม่ใช่บอกว่าธุระไม่ใช่เดโบราร่วมในภาระใจของพระเจ้าที่จะทำให้แผนของพระเจ้าสำเร็จเดโบราร่วมในเป้าหมายที่จะช่วยคนอิสราเอลไปสู่ชัยชนะติดตามพระเจ้าไม่ต้องถูกกดขี่คำถามของข้าพเจ้าท่านยินดีอยู่ในแผนและเป้าหมายของคริสตจักรหรือไม่ภาระของพระเจ้าต้องเป็นภาระของเราเห็นไหมคะว่าเดโบราเป็นตัวอย่างที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขห่วงใยคน ความห่วงใยของเราความรักของเราที่อยู่ในเราที่มีต่อเขาและคำสิ่งที่เราทำทำให้เขาได้รับพระพร วันนี้พระเจ้าจะใช้ท่าน ทำเหมือนอย่างเดโบราได้เอเมนไหมคะพี่น้องคะที่มีความห่วงใยต่อคนต่องานของพระเจ้าสะท้อนลักษณะของเขาออกไปนั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มีหัวใจเดียวกับพระเจ้าเดโบรานั้นห่วงใยงานของพระเจ้าห่วงใยคนของพระเจ้าห่วงใยความรู้สึกที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่และรู้ว่ามองด้วยสายตาและความรู้สึกเดียวกับพระเจ้า เดโบรานั้นแบกภาระร่วมกันมีหัวใจเดียวกับพระเจ้าเดโบราทำหลายอย่างมากที่สะท้อนความเป็นคนของพระเจ้าไม่ใช่ใช้หัวเข่าอย่างเดียวใช้หัวสมองใช้หัวใจแล้วก็ใช้หัวเข่าทำให้เห็นการอวยพรของพระเจ้าเกิดขึ้นความห่วงใยงานพระเจ้านั้นแสดงออกมาไม่ว่าอาจจะต้องเผชิญกับความลำบากบ้างการที่เรานั้นห่วงใยงานพระเจ้าไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องจ่ายราคาเดโบราจ่ายราคาอยู่ใต้ต้นอินทผลัม คนสมัยนั้นพี่น้องคะ ธรรมชาติก็คือมีต้นอินทผลัมในแถบปาเลสไตน์ถูกไหมคะพี่น้องก็อยู่ใต้ต้นไม้เหมือนเราคุยกันใต้ต้นไม้อะ และเดโบราก็ต้องจ่ายราคาพี่น้องร้อนก็ร้อนอากาศร้อนรู้ไหมร้อนแค่ไหนร้อนจนตาย รู้ไหมพี่น้องร้อนมากจริงๆแต่ก็สามารถยินดี คำว่าห่วงใยงานพระเจ้าหมายความว่าบางครั้งเราต้องจ่ายราคาเป็นความยากลำบาก เหมือนเดโบราพี่น้องยินดีไหมคะ เอเมนไหมคะ นะคะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในฟีลิปปีบทที่สี่ข้อสิบสองก็บอกว่าข้าพเจ้าเผชิญความอิ่มท้อง เผชิญความยากลำบากเผชิญความสุขสมบูรณ์พูนสุขและความขัดสนแต่ว่าเราอาจจะเจอบางครั้งเราก็มีได้รับสิ่งที่ดีบางครั้งเราก็อาจจะเผชิญบางสิ่งบางอย่างแต่เรายินดีที่จะทำให้งานของพระเจ้าสำเร็จเอเมนไหมคะประการต่อมายินดีเป็นผู้นำในยามที่ขาดผู้นำอยู่ในข้อที่หกข้อที่เก้าเดโบรานั้นยินดีเป็นผู้นำในยามที่ขาดผู้นำขาดผู้นำคือผู้นำไม่ทำงานอาจจะมีผู้นำอยู่ในตำแหน่งเวลานั้นคือบาราบารานั้นเป็นผู้นำในกองทัพแต่ด้วยความที่ผู้นำขึ้นมาเนี่ยไม่มีเหนือขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมคือกษัตริย์เนี่ยไม่อยู่บาราเกิดความกลัวชีวิตของคนอิสราเอลที่ดื้อดึงแล้วก็เดินไปในทิศทางต่างๆไม่ได้มีใจไปในทิศเดียวกันเลยทำให้เขาเองนั้นไม่กล้าที่จะยืนขึ้นมานำทั้งที่อยู่ในบทบาทและตำแหน่งเดโบรานะได้แสดงสภาวะความเป็นผู้นำและทำให้บาราทำบทบาทของตัวเองในพระคัมภีร์ในผู้วินิจฉัยบทที่สี่ข้อหกเดโบราทำยังไงคะพี่น้องเรียกคนให้ไปเรียกบารามาแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรกับบาราในเชิงที่ข่มขู่หรือทำให้บารานั้นไม่อยากทำเพราะบารานั้นอยู่ในตำแหน่งแต่ว่าไม่รู้สึกทำยังไงให้คนนั้นเดินไปกับพระเจ้าในเวลานั้นคนกระจัดกระจายเดโบราก็เตือนสติเพื่อทำให้บารานั้นได้สติคิดว่าพระเจ้าใช้เขาขั้นแรกก็คือบอกให้บอกว่าให้รู้บอกว่าพระเจ้าใช้คุณไม่ใช่เหรอ ขั้นที่สองวางแผนเป็นนักยุทธศาสตร์วางแผนการรบทำให้บาลาดเกิดความเชื่อมั่นขึ้นมาอย่างแรงกล้าว่าจะชนะได้จากความรู้สึกที่เขาเองนั้นรู้สึกใจฝ่อและยิ่งกว่านั้นทำยังไงบอกว่าเอานะ เดี๋ยวไปรวมเอาเอาเสบูลุนกับนัทธาลีมาเลยเพราะไอ้สองเผ่าเนี่ยทั้งหมดสิบสองเผ่านะใช้แค่สองเผ่าทำให้เขารู้สึกว่าอ๋อเขามีกองกำลังที่จะออกไปรบได้เขาไม่ได้ตัวคนเดียวที่จะออกไปทำงานแต่เดโบรานั้น วางแผน ทุกสิ่งทุกอย่างจนทำให้บาลาดนั้นมั่นใจ นี่นะเดี๋ยวนะเราจะไปล่อให้กองทัพศัตรูนี่นะมาอยู่ที่ แม่น้ำ คีโชน สีน้ำเงินเนี่ยนะ แม่น้ำใช่ไหมอ่าให้ให้เขาอยู่ตรงนั้น แถบตรงนั้นนะเสร็จแล้วเนี่ยกองทัพของอิสราเอลของบาลาดนี่นะให้ไปอยู่ที่ภูเขาทาโบไอ้รถไอ้รถรบเนี่ยมันต้องอยู่ที่ราบถ้ามันไปขึ้นไปภูเขาไหวไหม อ่ากองกองทัพของเราอ่ะของฝ่ายอิสราเอลเนี่ยอยู่บนภูเขา มันจะขึ้นไปยังไงมันก็ต้องจอดอยู่ตรงแถวนั้นถูกไหมเขาฉลาดชนิดว่าเป็นคนที่สาเส้นทางภูมิประเทศรู้หมดเลยรู้ว่าตรงนั้นน่ะเป็นที่ดินน่ะนั่นคือที่ปะทะ จุดปะทะของสองฝ่ายที่นั้นเป็นที่ราบนั่นคือที่ที่รถมันจะต้องมาแถวนั้นแน่นอนเพราะมันเป็นที่ราบและอะไรรู้ไหมคุณสมบัติที่ดินแถวนั้นเป็นดินโคลนเหนียวเหนียวถ้าโดนน้ำเมื่อไหร่เหนียวสุดเลยรถเนี่ยวิ่งไม่ได้ทำยังไงรถวิ่งไม่ได้ก็ไม่มีค่าอะไรเลยอ่ามันก็ถือว่ามันแจ๋วว่ามีรถรบใช่ไหมพระคัมภีร์บอกว่าไงอย่าคิดว่าเรามีรถรบหรือรถม้าแต่เรามีพระเจ้าใหญ่สุดแล้วเอเมนไหมคะพี่น้อง กองทัพใครจะยิ่งใหญ่แค่ไหนไม่ต้องกลัวเจ้าอยู่กับเราเดโบราก็พูดแผนให้กับบาลาดฟัง บาลาดฟังแล้วตื่นตาตื่นใจดูเหมือนความสำเร็จเนี่ยอยู่แค่เอื้อม ลักษณะเดโบรานี่นะพี่น้องนอกจากจะเป็นคนที่เป็นกล้าเป็นผู้นำขึ้นมาปลุกคนที่เป็นผู้นำในตำแหน่งต่างๆเนี่ยให้ขึ้นมาเป็นผู้นำมีสติมีสมอง วางแผนอย่างดีแล้วยังมีชีวิตที่เป็นสัตว์ที่ศรัทธาของเขามากๆจริงๆถ้าเกิดเราต้องไปออกรบเนี่ยเราจะไปออกรบกับใครเราต้องคิดแล้วใช่ไหม แสดงว่าเราต้องไปกับไอ้คนที่เราเชื่อใจมากๆเลยว่าคนนี้มันต้องช่วยเราได้แสดงว่าเดโบราเนี่ยมีชีวิตศรัทธาจนเขาจะเอาไปด้วย เพื่อเอาไปเพื่อเวลาไปในสนามรบแล้วเนี่ยยามคับขันเนี่ยเดโบราช่วยได้อีกหนึ่งคนที่ยอมให้พระเจ้าใช้และหนึ่งคนที่ยอมให้ชีวิตเป็นแบบเดโบราทำให้สี่สิบปีอิสราเอลมีความสุขก่อนหน้านี้ยี่สิบปีทุกข์พระเจ้าเบิ้ลให้เลยอีกยี่สิบปีมีความสุขกลายเป็นสี่สิบปีเองพระเจ้าใช้คืนหมดเลยเดโบรานั้นวางแผนอย่างดีจริงๆชนะเลยทำอย่างเต็มที่ใช้ความสามารถกู้วิกฤตได้พี่น้องคะมาในข้อที่สามสนับสนุนจากพระเจ้าแผนเราวางดีแค่ไหนพี่อาจจะผิดพลาดก็ได้เพราะว่าเห็นใช่ไหมแผนที่เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะอยู่ในที่ราบพี่น้องพื้นดินนั้นเป็นดินเหนียวแต่แม่น้ำอยู่ใกล้ๆพี่น้องแค่นั้นไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหามากนะถ้าพระเจ้าไม่ได้ร่วมมือด้วยพี่น้องเดโบรานั้น ใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าผู้วินิจฉัย หรือว่าผู้เผยพระในอดีตนั้นเป็นเสียงของพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าพูดด้วยเขาต้องใกล้ชิดจนสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเขานั้นเขาจึงกล้าไปพูดกับคนของพระเจ้า กล้าบอกเลยว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนจะวางตรงไหน แล้วพระเจ้าก็รับรองจนพวกนี้เนี่ยตายเกือบหมดนะไอ้ที่เหลือก็วิ่งหนีวิ่งหนีทีนี้พอวิ่งหนีปั๊บมันก็ต้องวิ่งไปสู่ที่สูงใช่ไหม
อาจารย์เราเลื่อนกอไปข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ
เลยว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนจะวางตรงไหน แล้วพระเจ้าก็รับรองจนพวกนี้เนี่ยตายเกือบหมดนะไอ้ที่เหลือก็วิ่งหนีวิ่งหนีทีนี้พอวิ่งหนีปั๊บมันก็ต้องวิ่งไปสู่ที่สูงใช่ไหม
น่าจะเป็นสัญญาณเน็ตค่ะ เพราะว่าที่ออฟฟิศเน็ต มันมีปัญหาอยู่ โทษนะคะ
เอเมนค่ะ เดี๋ยวพี่น้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอให้อาจารย์โกเลีย ได้ ดูแก้ไขทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ ช่วงเวลานี้ผู้นำท่านไหนนะคะ ที่ได้ฟังละในช่วงแรกแล้วก็ช่วงกลางนะคะ อยากจะมีสิ่งไหนนะคะ อยากจะแบ่งปันนะ เตรียมพร้อมไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่น้องรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ต้องขออภัยนะคะ รอสัญญาณเน็ตสักครู่ค่ะ ปรับ สัญญาณเน็ตให้ค่ะ
งั้นช่วงเวลานี้นะคะ ในช่วงที่กำลังรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะ เมลี่ขออนุญาตฝากคำถามนะคะ ที่ให้ผู้นำอำเภอทุกท่านนะคะ ได้แชร์ในเช้าวันนี้นะคะ ก็ซึ่งวันนี้เราได้เรียนเกี่ยวกับการเป็นผู้นำใช่ไหมคะ การตอบสนองในงานของพระเจ้านะคะ คำถามนะคะก็คือว่าท่านจะสร้างคนให้อาสาตัวทำสิ่งต่างๆ ในเวลาที่ขาดผู้นำ นะคะ หรือขาดคนทำเรื่องนั้นนะคะ ให้ตอบสนองอย่างไรบ้างนะคะ ย้อนคำถามใหม่นะทวนคำถามใหม่นะคะท่านจะสร้างคนให้อาสาตัวทำสิ่งต่างๆในเวลาที่ขาดผู้นำหรือขาดคนทำเรื่องนั้นให้ตอบสนองได้อย่างไร นะคะก็ฝากเชิญชวนนะคะผู้นำอำเภอทุกท่านนะคะเดี๋ยวหลังการจบนะคะในการฟังพระวจนะพระเจ้าในเช้าวันนี้จะได้มาช่วยกันในการแชร์ นะคะ
ลองจนพวกนี้เนี่ยตายเกือบหมดนะไอ้ที่เหลือก็วิ่งหนีวิ่งหนีทีนี้พอวิ่งหนีปั๊บมันก็ต้องวิ่งไปสู่ที่สูงใช่ไหม เดโบรานั้นใกล้ชิดกับพระเจ้าเป็นคนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าผู้วินิจฉัย หรือว่าผู้เผยพระในอดีตนั้นเป็นเสียงของพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าพูดด้วยเขาต้องใกล้ชิดจนสิ่งที่พระเจ้าพูดกับเขานั้นเขาจึงกล้าไปพูดกับคนของพระเจ้า กล้าบอกเลยว่าอะไรจะอยู่ตรงไหนจะวางตรงไหน แล้วพระเจ้าก็รับรองจนพวกนี้เนี่ยตายเกือบหมดนะไอ้ที่เหลือก็วิ่งหนีวิ่งหนีทีนี้พอวิ่งหนีปั๊บมันก็ต้องวิ่งไปสู่ที่สูงใช่ไหม ใช่เปล่าไม่ได้วิ่งกลับไปตรงในทะเลใช่ไหมอ่าก็ต้องวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปไงทีนี้ทหารของ เดโบราที่อยู่ทาโบเป็นไง วิ่งลงมา จัดการเลย และในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าไงพี่น้องไม่เหลือแม้แต่สักคนเดียว ชนะขาดลอยเอเมนไหมคะ ถ้าเรารบร่วมกับพระเจ้าชนะอย่างเดียว วันนี้ถ้าท่านเป็นผู้นำของพระเจ้าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ ถ้าท่านเองนั้นเดินอยู่ในแผนของพระเจ้ายินดีให้พระเจ้าใช้พี่น้องพระเจ้าจะรับรองท่านปากของท่านจะเป็นวาจาสิทธิ์คำพูดของท่านจะเป็นอาญาสิทธิ์ของพระเจ้าอิสราเอลเป็นทาสถูกกดขี่ข่มเหงอย่างร้ายแรง ยากลำบากมาก พระเจ้าให้เขาอยู่ในสภาพนั้นเพื่อให้เขาต้องกลับมาหาพระเจ้า วันนี้ถ้าเราร่วมใจพี่น้องคะมีชีวิตที่ติดดิน เอเมนไหมคะพี่น้อง แม้เราจะอยู่บนหอคอยงาช้างเราอาจพระเจ้าอาจจะอวยพรให้เราอยู่ที่สบาย อยู่ใน comfort zone ของเรา ใช่ไหมทุกคนอาจจะมี comfort zone ของเราคือที่ที่เรารู้สึกสบาย แต่วันนี้ เดโบรามาหนุนใจเรา ให้เรารู้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ต้องเดินติดดินและเมื่อเราห่วงใยงานพระเจ้าเมื่อเรายินดี ยืนขึ้นมายินดีให้พระเจ้าใช้ ในสภาพที่เรา เป็นอย่างนั้นแหละพี่น้องเดโบราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงก็ไม่ได้ถูกใช้มากใน ในผู้วินิจฉัยหนังสือผู้วินิจฉัยนะพี่น้อง มีแต่ผู้เผยพระและผู้วินิจฉัยที่เป็นผู้ชายทั้งนั้นมีผู้หญิงคนเดียวคือเดโบรา เดโบราเนี่ยเป็นคนที่มีชื่อเสียงพี่น้องสังเกตสิมีใครตั้งชื่อลูกว่าโยนาไหม ไม่มี โยนาเป็นผู้เผยชนะนะพี่น้องแต่ว่าดื้อดึงไม่เชื่อฟังแทนที่เนนเวจะได้รับความรอดดื้อ ใช้ความคิดของตัวเอง พี่น้องคะไม่มีใครชื่อโยนา แต่เดโบรานะพี่น้องไปดูสิชื่อเดโบรานี่เยอะนะ เดบบี้ <laughs> นะเดโบราพี่น้องนั่นจริงๆเป็นชื่อที่มีคนตั้งชื่อมากจริงๆด้วย และเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะพี่น้องที่น่ายกย่องเราอาจจะไม่รู้จักเพราะว่าเอ่อ ไม่ได้เป็นหนังสือพระธรรมนางรูธอิสเอสเตอร์ก็จริงนะพี่น้องแต่ว่าทั้งสองบทพูดถึงเดโบราเลย และถ้าดูเนื้อความของบริบทแล้วเนี่ยเดโบราเนี่ยมีความโดดเด่นมาก ในเนื้อหา ในน้ำหนักของชีวิต คนอื่นๆนั้นยังเป็นแค่เรื่องปีกๆอ่ะแต่เป็นเรื่องขึ้นมาใช่ไหมนางรูธ เอสเตอร์ใช่ไหมมีโมราเดคายช่วยใช่ไหมฮะนางรูธก็มีอะไรโมอาบใครต่อใครอะไรต่างๆนานา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องคะวันนี้เราได้ข้อคิดใช่ไหมคะ วันนี้เราได้ข้อคิดที่เราจะเหมือนกับ คนที่ให้พระเจ้าใช้ ที่เหยียบอยู่บนพื้นดิน เดินดินร่วมกับพระเจ้าโดยมีพระเจ้าร่วมกับเราเอเมนไหมคะ
너 어디 가든지 순종하라. 너 어디 있든지 충성하라. 주 너의 하나님 왕 되신 주 영원히 주님만 찬양하라. 나 어디 가든지 순종하리. 나 어디 있든지 충성하리. 주 나의 하나님 왕 되신 주 영원히 주님만 찬양하리.
순종하라.